บันทึกไทยเบฟหน้านี้ร่วมส่งเสริมและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมพิธีมอบรางวัลการประกวดบรรเลงดนตรีไทยสอนทองชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งที่6จัดขึ้นโดยมูล,ลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงรู้สึกขอบคุณบริษัทไทเบเรชนะฮะและก็ผู้สนับสนุน อยากบอกว่าพัตุประสงค์ของการประกวดดนตรีอันนี้เพื่อที่จะสร้างเยาวชนดนตรีไทยเป็นคนที่มีความคิดดีเสียสละส่วนประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมการประกวดเลงดนตรีไทยสอนทองนับเป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์และสืบสารดนตรีไทยเป็นการสืบสารแนวพระราชดำริในการที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืนบริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชน